คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปน้อยครับคลิปน้อยก็เจอกันทุกวันเนาะ ก่อนอื่นเลยก็ไปสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับ ผลของเมื่อวานครับผม 12 เมษายน 2567 ครับ แอดให้เด่น 7 รอง 9 ครับผม 3 ตัว 171 กับ 094 2 ตัว 71 90 94 ตัวกัน 041112 นะครับ ผลปรากฏว่าพิเศษออก 845 กับ 94 ครับ เข้าที่ตัวรองนะครับ 94 แล้วก็ได้รูด 9 ครับผม ปกติครับ 073 กับ 37 ก็ได้เด่น 7 นะครับผมสายรูดครับล่างบนครับผม VIP ครับ 551 กับ 39 ก็ได้ที่ รอง 9 นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ เจาะ 94 พิเศษ 1 รอบนะครับ แล้วก็ถ้าสายรูดก็ 1 2 3 4 เด้งเลยนะครับผมสายรูดนี้เข้าทุกรอบเลย สำหรับวันนี้ครับวันสงกรานต์บ้านเรา น้อยรวมครับน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VIP นะครับผมประจำวันที่ 13 เมษายน 2567 วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่น0ครับผมเด่น0รองเป็น3นะครับ เด่น0รอง3ครับผม เด่น3ตัวเด่น3ตัววันนี้มาตอง0ครับผม ไม่เคยทำหวยได้ลงตองไม่เคยทำเลขได้ลงตอง0สักรอบเลยเนาะนี่รอบแรกเลยครับผม เด่น3ตัวตอง0ครับรอง3ตัว 139ครับผมรอง3ตัวเป็น139นะครับต่อไปเป็น2ตัวครับผม2ตัวก็จะมาจากการเอา3ตัวมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็น2ตัวนะครับท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับเด่น3ตัว0 0 0ตัด2ตัวได้0 0 0ครับผม2ตัวได้0 0นะครับ0 0ก็จะเป็น0 2ด้วยเพราะว่า0 2ตัว แล้วก็0 3ด้วยครับเพราะว่าเป็นตอง0เนาะ ต่อไปเป็นรองครับผมรอง3นะครับรอง3ตัว1 3 9ตัด2ตัวได้3 1กับ3 9ครับผม31กับ39นะครับสำหรับตัวกันจะมาจากชุดรองครับผมตัวกันตัวเดียวเลยเนาะเป็น19ครับตัวกันครับ ย้ำอีกครั้งนะครับนอยรวมครับนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่13เมษายน2567วันนี้ครับวันนี้ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่น0รอง3นะครับผม เด่น0รองเป็น3ครับเด่น3ตัว0 0 0รอง3ตัว1 3 9เด่น3ตัวนะครับ0 0 0รอง3ตัว1 3 9ครับผม เด่น2ตัวครับ0 0 0 2 0 3รอง2ตัว31กับ39ครับผมตัวกันวันนี้19ตัวเดียวเลยสำหรับตัวกันเนาะ อีกครั้งนะครับเด่น2ตัว0 0 0 2 0 3รอง2ตัว31 39ครับตัวกันเป็น19นะครับผม ก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับอย่าลืมกลับเลขกันด้วยแต่สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดนะครับเด่น0รอง3ครับผมก็นำไปใช้ได้เลย ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอาจารย์เย่ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ